สวัสดีครับ ผมนายปรีชาการมงคล เจ้าของศูนย์เรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับผมความพอเพียงของผมก็คือว่าทำเกษตรแบบผสมผสานทำเกษตรแบบปลอดภัยปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกทำแล้วสามารถเอามา แลกเปลี่ยนกับพี่น้อง แล้วก็เอามาแปรรูปเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัว เพื่อให้มีรายรับที่มากขึ้นรายจ่ายที่น้อยลง ก็เมื่อก่อนนี้ผมทำอาชีพเป็นผู้ค้าสลากรายย่อยจังหวัดเลย เนื่องจากว่าเราไปขายสลากแล้วเนี่ยมันมีแต่ความกดดัน มันมีแต่อันตรายไม่รู้ว่าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไปแล้วจะขายหมดหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่า ทำอะไรดีที่มันทำแล้วมันจะยั่งยืนสำหรับตัวเองครอบครัว ก็เลยหันมาเดินตามรอยเท้าพ่อ ก็มาเริ่มทำเกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนี่แหละครับ หลังจากที่ผมขายสลากแล้วผมเลิกขายสลากนะครับ ผมก็ได้ไปอบรมที่มณฑลที่ 28 ก็คือไปอบรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 คืน 3 วัน หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาทำเกษตรผสมผสาน จุดเด่นของผมก็คือแม่บ้านทำกับข้าวอร่อย แล้วผมเป็นคนที่ชอบการค้าการขาย ผมก็เลยเอาของที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้นะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น มะเขือพริก ฟักทองฟักหอมอะไรต่างๆ ที่เราปลูกแตงร้านแล้วก็มาแปรรูปเป็นอาหารไปขายตอนเช้า ก็คือขายแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเราก็มีรายได้กำไรวันละ 300ถึง500 บาท บางวันถึง 1,000 บาทผมได้ทำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง พี่น้องในชุมชนของผม 4 หมู่บ้าน 167 หลังคาเรือนเนี่ยผมได้ทำโครงการนี้แจกเมล็ดพันธุ์พระราชทานทั้งหมด 10 ชนิด 167 หลังคาเรือน แจกเป็ดพันไข่ แจกต้นไม้พันธุ์พระราชทาน แล้วก็แจกปลานิลจิตรดา ตอนนี้พี่น้องผมในชุมชนนะครับ มีอยู่มีกิน ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ ทุกวันนี้เขาขยายพันธุ์เองเป็น แล้วก็ลดรายจ่ายของครัวเรือนเขาสามารถลดหนี้ได้ครับเหมือนกับตัวที่ของผมลดหนี้ของตัวเองได้อย่างเงี้ยครับจุดเริ่มต้นที่ผมมาทำแล้วนะครับ ผมก็มีการวางแผนกับภรรยาครอบครัว ว่าเราเอาหนี้สินทุกอย่างนะครับ เรามาวางไว้ที่บนโต๊ะว่าเรามีหนี้สินเท่าไหร่ เรามีที่ดินเท่าไหร่ เรามีที่สามารถแปลงเป็นเงินเท่าไหร่เอ้ยหนี้สินเรานิดเดียวแต่มูลค่าที่เรามีเยอะ เราก็เลยมาวางแผนว่าเราจะทำยังไงให้มันมีรายรับประจำวัน ให้มันมีรายรับประจำเดือน ให้มันมีรายได้ประจำปีทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนที่กินไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องใช้รายได้เกิดเองเนี่ยครับผมจะมีเป้าหมายในชีวิต เริ่มทำจากบัญชีครัวเรือนกับภรรยาครับว่ารายรับรายจ่ายเราเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็จึงมาหารายได้ประจำวัน ส่วนหนึ่งนะครับที่เราหารายได้หลักๆ เลยก็มาจากการขายอาหารตอนเช้าแล้วก็ เปิดร้านอาหารตามสั่ง รายได้เสริมของเราก็จะเป็นสวนยาง มีคนเข้ามาอบรมเราก็มีรายได้เพิ่ม หลายๆ รายได้ปุ๊บเราก็จะส่วนหนึ่งเราจะเก็บออมไว้ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาเก็บไว้ใช้หนี้ อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้ใช้จ่ายเพื่อการบำรุงศูนย์เรียนรู้ของเรา ตอนนี้ของผมที่อยู่หน้าที่นี้ก็คือทั้งหมด 5 ครอบครัว เราก็จะมาทานข้าวด้วยกัน เราก็ได้พูดคุยในวงข้าวว่าคนนี้เป็นยังไงบ้าง คนนี้เป็นยังไงบ้าง ผมก็เอาลูกสาวลูกชายนะครับมาทำกับผมด้วย เขาก็จะเพาะพันธุ์กล้าขายเพาะอะไรช่วยพ่อช่วยแม่เก็บผลผลิต เพื่อเอามาทำอาหารไปขายในชุมชน เราเอามาแปรรูปเพื่อขายในชุมชน 2 มาแปรรูปเพื่อขึ้นโต๊ะให้พี่น้องที่มาศึกษาดูงาน ตลาดที่ 2 ก็คือเป็นตลาดใหญ่ก็คือเราจะแพ็คเป็นถุงใหญ่ๆ ขึ้นรถยนต์ไปส่งข้างนอกมูลค่ามาก อย่างเช่นชุมชนของเราถ้าใครมีของเขาขายไม่เป็นเขาก็มาฝากเราขายด้วย ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ได้มีการรวมกลุ่มทำอาหารพืชใช้เองนะครับ ก็ของเราก็จะมีทั้งหมด 33 คน เราก็จะมาร่วมกันทำดินปลูกก็คืออาหารพืช สอนให้พี่น้องทำสารไล่แมลงทำปุ๋ยสูตร 16 16 จากน้ำซาวข้าว สูตรเด็ดเป็นยาทาหน้ายาง แล้วก็ทำฮอร์โมนพ่นที่โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อข้างนอก เราทำกันเองใช้กันเองปลูกมะเขือพันเจ้าพระยาครับถุงละ 20 บาท มาก้าได้ 700 กว่าต้น เอามาปลูก เก็บทุกวันอย่างน้อยๆก็วันละ 200-300 อยู่ได้แล้วครับ ศูนย์เรียนรู้ของเราก็จะทำฐานให้เป็นฐานที่มีชีวิตอยู่ตลอดเวลา แล้วเป้าหมายของเรานะครับ ในภายภาคหน้าเราจะทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว รับนักท่องเที่ยวที่มาดูงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานข้าราชการต่างๆ เขาก็จะมาดูที่ศูนย์เรียนรู้ของเรา เราก็ให้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เปลี่ยนวิธีคิดพลิกชีวิตด้วยสติปัญญา แล้วก็ใช้ระบบคำว่าทอทหาร 3 ตัวก็คือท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 ำทันทีนะครับทำเกษตรแบบผู้นำแล้วเปลี่ยนครับหลักสำคัญที่สุดคือเปลี่ยนจากคนที่เคยลองผิดลองผิดให้มาลองถูก ผมได้นำความรู้ที่ผมไปอบรมผู้นำแห่งยุคตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราก็แจกเมล็ดพันธุ์ฟรี 2ในชุมชนของผมไม่ว่าจะงานวัดงานบุญอะไรต่างๆ ผลผลิตของเราอย่างเช่นแตงร้านฟักทองฟักหอม ผลผลิตที่เรามีครับเราก็จะเอาไปแจกได้หลายงานที่มีอยู่ในชุมชนนะครับผมตอนนี้ผมเอาความรู้เนี่ยครับไปถ่ายทอดให้กับคนที่ติดยาเสพติด ก็ดีใจครับที่ได้ไปสอนเขา เขาจะได้กลับมาจากคนที่หลงผิดให้กลับมาทำในสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่ยั่งยืนได้ บทบาทหน้าที่ในของผมที่อยู่ในชุมชนนะครับ 1 ผมเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน 2 คือรองประธานสตรอง หรือรองประธานปปชระดับอำเภอวังสะพุงของระดับจังหวัด เป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคงของหน่วยงานกรมนจังหวัดเลย แล้วก็เป็นวิทยากรหลักของอำเภอวังสะพุง เกี่ยวกับเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศูนย์สปก.ในพื้นที่แห่งนี้ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย ซึ่งทำให้ครอบครัวของคุณปรีชาเนี่ยนอกจากจะมีความมั่นคงทางด้านอาหาร ไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนอย่างเพียงพอแล้วนะครับ ก็ยังสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวจุดเด่นของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็คือคุณปรีชาการมงคลเองเนี่ยนะครับ ได้นำ องค์ความรู้นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตร ดังนั้นเนี่ยนะครับทางคณะทำงานสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดินในส่วนของจังหวัดเลย จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ให้เสนอชื่อคุณปรีชาการมงคล เข้ารับการคัดเลือกเป็นปราชญ์เกษตรดีเด่น สาขาเศรษฐกิจพอเพียง ในลำดับต่อไป ครับ
พี่น้องที่เข้ามาศึกษาดูงานหรือผมออกไปจะได้รับองค์ความรู้เปลี่ยนวิธีคิดพลิกชีวิตด้วยสติปัญญาทำให้สามารถต้องทำในสิ่งที่ใหม่ๆแล้วก็ทำให้มันใหญ่ได้แล้วก็ทำแล้วมีความสุขที่ยั่งยืน 2 วิธีการทำเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทำเกษตรแบบผู้นำหนึ่งเป็นผู้นำตัวเองก่อนครับ แล้วก็ผู้นำครอบครัวแล้วค่อยไปนำคนอื่นแล้วค่อยไปนำชุมชนนำสังคมการทำเกษตรของเราหนึ่งไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเรามีคุณธรรมในตัวผลผลิตของเราออกไปก็อร่อยนี่ครับคือเป็น คนทำเกษตรแบบมีคุณธรรม แล้วก็เปลี่ยนจากที่ทำอ้อยทุกอย่างทำเกษตรเชิงเดี่ยวตอนนี้หันมาทำเกษตรผสมผสานเนี่ยผมจะพาพี่น้องทำเกษตรแบบผสมผสานโดยที่ว่าสมมุติว่ายางราคาถูกเราก็ยังมีตัวนี้ราคาที่ไปได้อยู่อ้อยราคาถูกแล้วก็มีผลผลิตอย่างอื่นที่สามารถทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีได้นะครับตรงนี้นะครับนวัตกรรมของศูนย์เรียนรู้เรานะครับตอนนี้ก็จะมีพลังงานสูบน้ำแดดออกน้ำไหลนะครับผม2ก็จะเป็นแอลแวร์แรงดันน้ำที่ลงทุนไม่ถึง500ครับแต่ น้ำนี่แรง ทั้งศูนย์เรียนรู้เลยนะครับผม3ก็จะเป็นแก๊สครับผมใช้ขี้ควายสดมาทำแก๊สพอขี้ควายสดออกแก๊สหมดออกมาเป็น ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยไปรดต้นไม้อันนี้เป็นการครบวงจรที่อยู่ที่นี่ทำอยู่สิ่งประดิษฐ์หลายๆอย่างที่อยู่ในศูนย์นี่มีหลากหลายอย่างเช่นเครื่องเกี่ยวข้าวครับไอ้นา6ไร่ เกี่ยวแค่ไม่ถึง1อาทิตย์ก็เสร็จนะครับโดยใช้ที่ตัวเองเกี่ยวเอาเองครับก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ทำให้พี่น้องได้ดูแล้วก็ลดต้นทุนได้ผมเชื่อว่าคนที่มาเดินตามรอยเท้าพ่อโดยใช้คำว่าเข้าใจเข้าถึงเนี่ยรับรองครับมีความสุขที่ยั่งยืนอย่างเช่นตัวกับผมเองณปัจจุบันตอนนี้คือตัวเองตั้งใจทำจนเกิดผลสำเร็จ นะครับทุกวันนี้ผมก็ขอบคุณ ทางมณฑลที่ได้ให้ผมไปอบรมครั้งแรก จนผมสามารถเปลี่ยนวิธีคิด จนผมสามารถมาทำแล้วก็เอาความขยันอดทนของผม ความซื่อสัตย์ของผม มาทำให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนตรงนี้ได้ แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานไม่ว่าจะหน่วยงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดหรือว่าหน่วยงานกสหรือว่าหน่วยงานกรมปศุสัตว์พืชไร่หม่อนไหมอะไรครับทุกหน่วยงานประมงครับก็คือทางพช.ทางปกครองทางองค์การบริหารส่วนตำบล หรือหน่วยงานทางกรมนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่แห่งนี้นะครับ แล้วผมก็จะขอยึดมั่นถือมั่นทำแต่คุณงามความดี ตัวกับผมเองจะขอนำความรู้ความสามารถ ทำให้พี่น้องในชุมชนของผมทำให้ครอบครัวผมมีความสุขที่ยั่งยืนทำให้พี่น้องในชุมชนอำเภอจังหวัดมีความสุขที่ยั่งยืนเหมือนตัวกับผมที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ และสุดท้ายนี้กับผมนายปรีชาการมงคล จะขอทดแทนคุณแผ่นดินจนวันสุดท้ายของชีวิตขอบคุณครับ